สวัสดีค่ะนักเรียน ทีนี้นะคะ ชั่วโมงของวันจันทร์นะคะ เราเรียนไปแล้ว 2 ชั่วโมงนั่นก็คือเรื่องของลูกบาศก์หน่วยแล้วก็ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเป็นวันอังคารเราจะมาเรียนในเรื่องของลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้น แต่ใช้เทคนิคการคำนวณอะไรต่างๆ เหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่คำว่าหน่วยเฉยๆนะคะ เปลี่ยนแค่หน่วยจากลูกบาศก์เมตรเปลี่ยนจากลูกบาศก์หน่วยลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนทำข้อ 1 กับข้อ 2 เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนข้ามไปทำข้อ 3 กับข้อ 4 เลย นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะได้ว่า 1 2 3 4 5 6มี ทั้งหมด 6 แต่ว่ามี 2 นะคะ ความลึกก็คือ 2 ก็จะเป็น 6 คูณกับ 2 นะคะ เป็น 12 เนาะ ตัวนี้ก็คือ 12 ลูกบาศก์เมตร ตัวนี้ก็คือ 12 ลูกบาศก์เมตรนะคะ นักเรียน เห็นไหม ข้อที่ 4 นะคะ 1 2 1 2 แต่ว่ามีทั้งหมด1 2เนาะ3 4 5 6 7เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณครูเบิร์ละ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราจะได้ฝั่งนี้ 8 อันนี้ก็ จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 กับด้านที่มองไม่เห็นนะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือแค่กรอบตัวนี้นะคะ เราก็จะเหลือแค่กรอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าด้านที่มันเกินขึ้นไปเรานับแล้วนะคะ ก็คือได้ที่ละ 8 นะคะ อันก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 แต่ว่าลึกเข้าไปเท่าไหร่คะ ลึกเข้าไปเท่าไหร่ ลึกเข้าไป 1 2 3 4 นะคะ ก็จะเป็น 40 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น 40 เราก็จะได้ 40 บวก 8 บวก 8 ก็จะกลายเป็น 56 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 56 56 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ตัวนี้นักเรียนก็ใช้การคำนวณนะคะ หรือถ้าใครสามารถดูด้วยตาแล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่ามันมีกี่ลูกบาศก์เมตร นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้การคูณ หรือว่าการคำนวณนะคะ โอเคค่ะ ข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำ <coughs> แต่ว่าเวลาถ่ายรูปส่งให้ถ่ายรูปทางหน้านะคะ ชั่วโมงนี้นักเรียนจะต้องส่งงานคุณครูก็คือหน้า 120 นะคะ แค่ 2 ข้อที่นักเรียนต้องทำก็คือข้อ 1 กับข้อ 2 แต่ว่าถ่ายรูปทางหน้านะคะ เวลาส่ง เพราะว่าข้อ 3 ข้อ 4 คุณครูพาทำแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้ค่ะ